หมูธรรมดาที่หนึ่งแล้วก็ใส่ไข่ที่หนึ่งแล้วก็หมู หมูล้วนหนึ่งค่ะ โจ๊กปรินซ์ที่มาอยู่ตรงพัฒนาการ ตัดใหม่ อร่อยเหมือนเดิม แต่กลิ่นอาจจะน้อยกว่าเพราะว่าเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่ประสบการณ์ของหม้อนั้น <laughs> เคยเจอเจ๊เจ้าของร้านเขาบอกมา
เนื้อเป็นไงหมูสับเป็นไง
ดูหมูสิ ชิ้นเบ้อเร่อเลย
อืม
หมูก้อนโตมาก
อืม
ลองชิม เนื้อหมู มีการหมักหอมหวาน อร่อย เข้มข้น เค็มนิดๆกินกับโจ๊กกำลังดีมากเลย
โจ๊กเจ้าเก่าจากบางรัก เมื่อก่อนสมัยเรียนสมัยทำงานก็จะเดินไปกินโจ๊กปรินซ์เป็นประจำ แต่หลังจากออกมาอยู่แถว พัฒนาการเนี่ยก็จะ ไม่ได้กลับไปกินเท่าไหร่นะ ดีใจมากเลยที่ร้านมาเปิดแถวบ้าน มาดูที่โจ๊กกันนี่โจ๊กเนื้อเขาจะเนียน เนียนดีมากเลยนะ ร้อนดี <laughs> แล้วก็มีปาท่องโก๋นี่อันเล็กๆนะน่ารัก คราวนี้ที่อยากจะบอกเสริมจากแอนก็คือ ไข่ลวกเขานี่แหละ ไข่ลวกเขาลวกได้กำลังดีมากๆเลย นะ ชอบมาก รสชาติก็อร่อยนะอาจจะขาดกลิ่นไหม้ แบบที่ คือกลิ่นไหม้เนี่ยมันต้องมาจากหม้อที่ใช้มานานขนาดว่าเป็น100 ปี หม้อเดียวตั้งแต่เปิดร้านนะเจ๊บอก
<laughs>
ก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบกลิ่นไหม้ก็ร้านนี้ก็น่าจะถูกใจแต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบกลิ่นไหม้ ถ้าแบบคิดถึงกลิ่นไหม้จริงๆผมก็จะกลับไปที่บางรัก แต่ร้านเนี้ยก็มีนิดหน่อยนะเขาอุตส่าห์พยายามทำให้มันมีขึ้นมา แต่ว่าไม่มากเท่าไหร่ เขาบอกถ้าเกิดใครไม่ชอบกลิ่นไหม้มาเช้าๆหม้อมันจะใหม่ <laughs> หม้อจะใหม่
<laughs>
โอเคนะโจ๊กปริ้นมาแถวพัฒนาการแล้วอร่อย